กิจกรรมวันมาฆบูชาและค่ายอบรมคุณธรรมจริยธรรม โรงเรียนเติมแสงไขปากช่องวิทยา วันจันทร์ที่ 10 กุมภาพันธ์ 2568 โรงเรียนเติมแสงไขปากช่องวิทยาได้จัดกิจกรรมเนื่องในวันมาฆบูชาและค่ายอบรมคุณธรรมจริยธรรมสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น โดยได้รับความเมตตาจากพระครูภัทรจิตตาภรณ์ เจ้าอาวาสวัดซับหวาย เจ้าคณะตำบลคลองม่วง เขต 2 และคณะสงฆ์ เป็นประธานนำพิธีทางศาสนา ประกอบด้วยการสวดมนต์ไหว้พระ และเวียนเทียนรอบพระพุทธรูปโดยมีนายสมชาย ศิริมาลัยรักษ์ ผู้อำนวยการโรงเรียน พร้อมด้วยนางสาวณภัชกมล แก้ววิชิต และนางสาวชัญญานิษฐ์ เกื้อสกุล รองผู้อำนวยการโรงเรียน คณะครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนร่วมในพิธี
น้อม ถวาย นะคะ ด้านข้างได้เลยค่ะ
ต่อเนื่องด้วยกิจกรรมค่ายอบรมคุณธรรมจริยธรรมสำหรับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 โดยพระวิทยากรจากวัดซับหวายและวัดคีรีวัน อำเภอปากช่อง ได้อบรมให้ความรู้เกี่ยวกับหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนา การปฏิบัติตนที่ถูกต้องตามหลักศีลธรรม และการนำหลักธรรมไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่ดีงามให้แก่นักเรียน ซึ่งจะเป็นรากฐานสำคัญในการพัฒนาตนเอง และเติบโตเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมต่อไป
พร้อมกันมากเลยเอาไปนะครับโรงเรียนเติมแสงไขมีและม.3 แทนที่จะเอาเวลาสวดมนต์นั่งสมาธิมานั่งอีก100 กว่ารูปนะครับตอนนี้กำลังสว่าง ยังมีเสียงอยู่นะครับสะอาดสว่างยังมีอยู่นะครับทั้งหมดสะอาด สว่าง
เมื่อกี้เขาไปเที่ยวนอกโลกมา ทำให้ตัวเอง มีความสุข ไม่ทุกข์ไม่ร้อน นะ